แล้วครับกับพี่โชคพลัดถิ่น channel ครับ
นะ มันไปไหนไม่ได้อะดวงอันใหญ่อะ
อันนี้เราก็มาเหมือนเดิมครับ
ก็อย่างปุ้มเขาก็ลวกแตกเลยเด็
มาที่บ้าน เพื่อนกันวิถีกัน วิถีบ้านเพื่อน
ก็ชอบเผยไอ้แม่ชกก็ได้
ที่นู่นมีอยู่
มันต้องช้อนเยอะ
วันนี้ มาทอดปลา
ซื้อให้แก
ก็รู้แล้วต้องช้อนเยอะเดี๋ยวกินหมด
ที่นู่นมีอยู่เหลืออยู่ที่จะซื้อเมื่อเช้าเนี้ย
พวกดีได้เลย
ข้าวสองตัวก็พอแล้ว
สองตัวแล้ว
มานั่งนานๆยืนนั่งนาน
จ้า
ใส่ตู้เย็นไว้ให้
จ้า จ้า
ฮะ
จ้า
แมว
โอ้กินอะไรเดี๋ยวตายก่อนนี่กินเยอะแยะมากมาย
แค่ผมถามอยากกินเปล่า
ไปของแปดเขาก็เรียกกินบอกไม่เอาพอแล้วท่อมาไม่เอาพอแล้วกินเยอะไม่
ตรงกาแฟกินเยอะก็ไปกินวันละแก้วพอแล้ว
ตากินเกลือปากแก้วเลย
คือว่าเขาห้ามเขาก็บอกแล้วเขาห้ามกิน2 ขวดไงถ้า3 ขวดไม่เป็นไร
มาแล้วประชงข่าวมาแล้ว ลืมไหมเนี่ย ประชง
วันนี้ดูหนังไอ้นี่เลยน่ะหนังช่องสาม
เครื่องไงเครื่องเล็กก็เครื่องบอกแม่ก็แม่ก็ชอบดู
ดูลิเก
สั่งหยุดก่อนเดี๋ยวต้องสั่งหยุดก่อนบอกลูกสะใภ้จะดูหนัง
อะไร
โทรทัศน์
ไหน
ที่บ้าน
อะไร
บ้านแม่ก็
มา
ดูหนัง
เอาไปแล้วนะ
ทีนี้ว่าปัญหามันลิเกมาตัดเนี่ยลิเกมาตัดช่องอ่ะเนอะ
ไอ้เกยกับช่อง
เอ้า ปุ้มพอกินเหรอ2 ตัวเอง
อ๋อ
โอ้ไอ้ช่องมันจะช่องเดียว
อันนี้ถ้าแถวบ้านดวงเขาเรียกอะไรนะ ปลาช่อนเนี่ย
ปลาดุกเนี่ย
แม่
ปลาดุกเขาเรียกปลาดุกเลย
ต้องดู
เออ
ไม่เหมือนปลาช่อน
กี่ช่อง
ปลาช่อนก็ปลาช่อนดิ
ปลาช่อน ปลาช่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ
กระดูกเนี่ย กระดูกเนี่ยมาเลเซียนะ
เรียกอีกอย่างเนี่ย
ปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ
ปลาคอ
เออ
แต่ปลาดุกไม่มีชื่อไม่มีชื่อเล่นชื่ออะไร
ไม่มี
ชื่อปลาดุกเลย
ปลาหมอก็ปลาเข็ง
ปลาหมอปลาเข็งแค่ยังไม่รู้เลยเป็นปลาอะไรนะ
กูจะเลือก ไอ้มึงกลับไปวันจันทร์เนี่ย จันทร์มึงก็เอาที่มันรอกูแล้วคืนนึง
ดูอะไรมึง
ไอ้คอยอ่ะ
เพื่อนก็อยากให้มานอน เอางี้แล้วกันมัน
นี่แหละ
เอางี้แล้วกันปุ้มมานอนวันเสาร์
อ๋อดูข่าว
นะ
เอาวันที่ไว้ออก
มานอนวันเสาร์วันอาทิตย์นอนกับแม่ก่อนโอเคป่ะ วันอาทิตย์ต้องนอนกับแม่วันก็
แล้วก็เนี่ยเก้าเดี๋ยววันเดือนนี้รับตังค์อ่ะ วันที่รับตังค์อ่ะ แล้วไง วันที่อ่ะ เดี๋ยววันที่รับตังค์อ่ะ อยู่มือไม่เนี่ยไปทำงานก็เปิดไปได้ ไปทำงาน ทั้งวันงานอยู่นี่หมดอยู่นี่
ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคู่กับเพื่อนกัน
หมด
เกิดชาติหน้าค่อยมาเป็นพี่น้องกันปุ้มเอ้ย
เนี่ยถ่ายกันนี่ครับ
มึงนั่ง
ก็รู้
กูนอน
ทุกพูด นี่นะครับเพื่อนกันเพื่อนซีซีเลยมาจากหนองคาย ซาดิ่งมา
ไอ้ปึ๊ก
ที่หนองเสือเลยนะ เพื่อนกัน เขา
อ่ะกูจะนั่ง
ดีหน่อยเขาเดินคล่องกว่าเรา
อาจจะนั่งไม่ได้
เขาเดินคล่องกว่าเราอีกหาย เอ้าแกก็ตั้งไว้สิ
ฮะ
แกก็ตั้งไว้
ตั้งเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้เอาไม่ก็ไม่ได้ขาตั้งมาตั้งอยู่รถอ่ะเออ
อ้าว
เลยโอเค
อ่า
แล้วก็
เพื่อนปึ๊ก
ติดคลิปเลยให้ด้วยบอกด้วย
ตรงไหนคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาให้ด้วยนะครับขอให้
ตรงไหน
ทับตะไคร้
สำหรับคนกดไลค์ สำหรับคนกดติดตามขอให้รวยขอให้รวยครับ
พิการ
ครับสวัสดีครับขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ
อืม
ปิด
รวยรวยรวย
ปิดปิด อ่า